อ๋อ อะไรครับเนี่ย อ๋อ เด็กตื่นมา โอ้ เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม baconOJ วันนี้มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Limbo นะครับผมนะ สามารถโหลดได้ใน Play Store ได้เลยนะครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่บาทเหมือนกันเพราะผมมี Play Pass นะครับผมนะ ก็เลยเห็นเกมนี้มันน่าสนใจดีก็เลยลองโหลดมาเล่นดู จะไม่ผิดกดค้างนะครับ นี่ไง ขึ้นไป ขึ้นไป มา ถ้ากดไป ลงไปดีๆฮะ ดีที่สุดแล้วผมว่า โอเค ลงล่างนี้ อึบ อึบ เอ้ย โอ้โห ด้านล่างนี้มืดสัตว์ โอเค เอาเรือไปแล้ว โอเค ไป แล้วเราจะขึ้นยังไง ขึ้นไง อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันสิ อ๋อ นี่ไง มีที่ลากอยู่เรือ เยโด ตรงนี้ อ่าฮะ ตรงนี้มีให้ปีนอยู่ก็ปีนไป แล้วก็ อืด โอเค เสียวหล่นชิบหาย เอาดิกมา อะไรคิดได้เหรอ เฮ้ย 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 อีเกือบละ เกือบละ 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 โอ้ มีกับดักด้วยนะครับ เอ้ย โอ้โห ตายเลยอ่ะ อย่างงี้ปั๊บมา ฮึบ โอเค อันนี้ก็ ฮึบ โอเค ไป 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 ไม่ได้ยากอะไรมาก อุ้ย เกือบละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เกือบตายแน่ แม่งมาไม่บอกอะไรเลย เกือบแล้ว เกือบตายแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมเกือบตายแล้ว มีกล่อง อะไร อะไรยังไงอ่ะ ให้เราลากกล่องไปตรงกลางเหรอ มันลอยได้ เหมือนจะจมไหม เชี่ยเด็กว่ายน้ำไม่เป็น โอเค วับ วับ อย่างงี้ เหวี่ยงตัวเอง เหวี่ยงตัวเองครับ เราต้องเหวี่ยงตัวเอง ถ้าไม่เหวี่ยงตัวเองไม่ได้ จะไม่มีแรง เอ้ย กูต้องกระโดดใหม่ เฮ้ย ผมว่าอยู่ในเกมปลากลัวแล้วตัวนี้ โอเค เราก็ต้องลงไปที่เดิม โดยการลงไปทางเดิมอะ งับ แบบนี้ ลงไปที่เดิมก็ต้องห้ามกระโดดอะเนาะ โอเค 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 ไม้ไป กระโดดไปปั๊บ โอเค แล้วเสียงผึ้งมาจากไหนวะ หมุนลงไปโคตรน่ากลัว โอ้ยมันมืดบางช่วงมันโคตรแบบ โคตรน่าเกลียดเลย โอ้กับดัก โอ้ my god กับดัก โอ้ ไอ้ห่า มัดแบบนี้เลย โอ้โห แล้วก็ตายฮะ มันเป็นกับดักซึ่งผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายเหรอ ผมพยายาม กูพยายาม ไป อ้าว คือมันจะเป็นทางลงมาให้ครับ แล้วผมเผลอไป มันจะเป็นทางลงมาให้ครับ แต่ผมเผลอลงไปล่างก็เลยตายนะ เอาใหม่ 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 เราต้องสู้ โอ้ย ชิบหาย ถ้าเรากระโดดแล้วเดินไปด้วยมันจะนี่ครับ แต่ถ้าเราเดินเฉยๆมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> What ยังไง ไอ้ห่าปั๊บอย่างงี้แล้วผมก็จะถอยไปเรื่อยๆฮะ ถอยจนกว่าจะหาไม่ ถอยจนกว่าผมจะอยู่รอด นะครับ มา หาต่อ เฮ้ย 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 เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โอ้ อุ้ย ผมกลับมาปกติแล้ว อะไรยังไงเนี่ย โอเคเรากลับมาปกติแล้วนะครับผม กลับเป็นเด็กเหมือนเดิม เฮ้ย ไอ้คนหลอกลวง สรุปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไอ้กับดักนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ มันจะฆ่าเราตายครับเนี่ยแหละ แสดงว่าผีในเกมนี้ก็ เป็นแมงมุมมั้ง แค่ตัวเดียวมั้ง ต้องมั้งไว้ก่อนนะไม่รู้ ชิบหาย ความตระหนักการตื่นตัว เฮ้ย โอเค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  วับ โอ้ แล้วทำไมกูไม่รอมันก่อน ไม่ให้กูหนีไง โอ้อย่างงี้นี่ไง รอดได้ไงวะ กูย้อนกลับได้ไหมเพื่อน <laughs> โอเคนะครับมีเยอะเลย กูย้อนกลับได้ไหมอ่ะ อ้าวใช่กูทำไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว เฮ้ยมีคน คันโยก อ๋อ ไอ้นี่มันคอยดึงให้เรา มันคือใครอ่ะ ไม่นะ ว้าวใจเย็น เอ้ย โอ้ยเกือบตาย จะมาอีกลูกเหรอ กระโดด อุ้ย ไอ้ห่านี่มันหนี ไอ้ห่านี่มันหนี กูไม่ยอม มึงทำอะไรกู สัตว์เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเจอกู ขึ้นไปก่อนเจอกูแน่ โอ้ไม่โอ้ใครมาผูกคอตายเนี่ย ไอ้เหี้ยมันทำกับดัก ไอ้ห่ามันมีสองทาง อย่างงี้ โอ้คือมันมีกับดักอะเราไปไงอะ โอ้ เจโดฉลาดเชือกมันห้อยอยู่ไง เชือกมันห้อยอยู่นี่ไงเราไปได้ จีเนส มันต้องมารีบเห็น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  ว้าว อ้าฮ่าฮ่า ไม่ได้อยู่เลยอ้าว ไม่มันฉากหนีมันนี่หว่าทุกคน ยังไงต่อโอ้ยไม้มัน อย่างนี้นะ ไปไงอ่ะ ลากเหรอลาก อะไรอ่ะยัง ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายของจริงแล้ว เออ ผมมาถ้าคิดถูกแล้วแต่ ไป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  ไป วู้ <sighs> ผมว่ามันคือกับดักจริงด้วย จริงด้วย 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 โอ้ย เอ้ากูตาย เอ้ย ไปไปไป เยี่ยม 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 มาไม่ได้ มาไม่ได้ หลังจากนั้นเราก็ต้องหลบด้านล่าง มา อย่างนี้ หลบตรงนี้ใช่ไหม หลบตรงนี้ หลบตรงนี้ชัวร์ นี่ไง IQ 200 กูผ่านแล้ว โอเค ผมผ่านแล้วทุกคน เอาไว้กันมาเจอใน part หน้ากันนะครับผมนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่ part ละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันใน part หน้า